คุณรู้ไหมว่าสุขภาพช่องปากไม่ใช่แค่เรื่องฟันผุหรือเหงือกบวมเท่านั้น แต่ประตูสำคัญที่เปิดทางสู่สุขภาพโดยรวมของเราทั้งชีวิต ลองนึกภาพดูสิ ถ้าปากเราป่วยมันอาจลุกลามไปกระทบโรคเรื้อรังอื่นๆได้ง่ายๆ และนี่คือเหตุผลที่ทำให้หลายคนตื่นเต้นกับการบรรยายล่าสุดจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพ เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์สไตลิสคอนเวนชั่นโฮเทลแพทย์หญิงเฉวตสรรนามวาดในฐานะผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการพัฒนาระบบสุขภาพ สำนักเจ็ด จากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส ได้มาแบ่งปันความรู้สุดมีคุณค่าด้วยหัวข้อการขับเคลื่อนและสนับสนุนเครือข่าย เพื่อสร้างเสริมสุขภาพในวัยทำงาน สำนักข่าวออนไลน์ Hfocus ได้รวบรวมประเด็นเด่นๆ ที่น่าติดตามมาให้เราแล้วเรามาเจาะลึกกันทีละข้อเลยนะ โดยผมจะอธิบายให้ชัดเจนยิ่งขึ้นสำหรับผู้ที่เพิ่งเริ่มสนใจเรื่องนี้เพื่อให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ เหมือนคุยกันเอง เป้าหมายหลักของสุขภาพตลอดชีวิตคืออะไร มันคือการมีอายุยืนยาวแต่แข็งแรงป่วยน้อยลงและมีการจากไปที่สงบสุขโดยเฉพาะในวัยผู้ใหญ่ที่เราต้องโฟกัสการสร้างเสริมสุขภาพให้แข็งแกร่งลองคิดดูสิ ถ้าเราลงทุนดูแลตัวเองตั้งแต่วัยทำงานเราจะลดโอกาสป่วยหนักในวัยชราได้มากแค่ไหน แล้วสร้างเสริมสุขภาพแท้จริงแล้วหมายถึงอะไร หลายคนอาจสับสนกับส่งเสริมสุขภาพ ที่ฟังดูคล้ายกันแต่สสสเลือกใช้คำว่า สร้างเสริมสุขภาวะ เพื่อเน้นมิติที่กว้างใหญ่กว่าแค่การให้ความรู้พื้นฐานเช่นสุขศึกษาเท่านั้น พวกเขามุ่งทำงานด้านนโยบายสาธารณะจริงจังรวมถึงการผลักดันกฎหมายและระเบียบจากทั้งภาครัฐและเอกชน เพื่อปูทางให้เกิดสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมสุขภาพโดยรวมตัวอย่างชัดๆ เลยคือการขึ้นภาษีบุหรี่เพื่อลดจำนวนคนสูบ ซึ่งไม่ใช่แค่บอกให้เลิกสูบแต่เปลี่ยนพฤติกรรมทั้งสังคมได้ แต่ที่นี่คือจุดที่มันถกเถียงกันหน่อย บางคนบอกว่ามันละเมิดเสรีภาพส่วนบุคคล คุณคิดว่ากฎหมายแบบนี้จำเป็นจริง ๆ หรือเปล่า ในยุคนี้วัยทำงานอย่างเรากำลังเจอกับปัจจัยเสี่ยงอะไรบ้าง มีหลายอย่างเลยเช่นบุหรี่ไฟฟ้าที่กำลังฮิตมากแอลกอฮอล์ โดยเฉพาะเบียร์ที่ดื่มกันแบบชิลๆอาหารฟาสต์ฟู้ดที่สะดวกแต่แฝงอันตรายและพฤติกรรม นั่งนิ่งนานๆ หรือ sedentary behavior ซึ่งอันตรายไม่แพ้การไม่ออกกำลังกายเลยนะครับสำหรับมือใหม่ลองนึกถึงการนั่งทำงานหน้าคอมทั้งวัน โดยไม่ลุกมันทำให้เลือดไหลเวียนไม่ดีส่งผลต่อสุขภาพช่องปากและร่างกายทั้งหมดได้ สังคมไทยของเรากำลังอยู่ในสถานการณ์ไหน เรากำลังเผชิญ คลื่นสังคมสูงอายุ แบบเต็มตัวแล้ว และยังมีอิทธิพลจาก Commercial Determinants of Health CDoH หรือปัจจัยเชิงพาณิชย์ที่กำหนดสุขภาพ ซึ่งบริษัทใหญ่ๆ มักให้ความสำคัญกับกำไรมากกว่าสุขภาพของผู้บริโภคนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่พลาด เรามักโทษตัวเองที่กินไม่ดี แต่จริง ๆ แล้วโฆษณาและการตลาดจากอุตสาหกรรมอาหาร หรือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กำลังผลักดันเราอยู่นะคุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมโฆษณาเหล่านี้ถึงทำให้เราอยากลอง กฎบัตรออตตาวา Ottawa Charter of Health Promotion ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก คืออะไรและเกี่ยวข้องกับสุขภาพช่องปากยังไง เอกสารสำคัญนี้ไม่ได้เกิดจากโรงพยาบาล แต่มาจากสถานที่ที่เราอยู่อาศัยและทำงานจริง ๆ มันเน้นหลักการสุขภาพโดยรวม และนำมาปรับใช้กับสุขภาพช่องปากได้ดีมาก โดยมีหัวใจสำคัญ ห้า ประการที่สสสอ้างอิง ห้าจุดหนึ่ง การวางนโยบายสาธารณะที่สนับสนุนสุขภาพ เช่นกฎหมายห้ามขายบุหรี่ใกล้โรงเรียน ห้าจุดสอง การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยคำว่า แวดล้อม ไม่ใช่แค่ต้นไม้หรืออากาศสะอาดนะ แต่รวมถึงเชิงนโยบายด้วยเช่น มีรถตรวจฟันเคลื่อนที่หรือบริการทันตกรรมในโรงงาน ซึ่งช่วยให้วัยทำงานเข้าถึงง่ายขึ้น โดยไม่ต้องลางานนาน ห้าจุดสาม การเสริมสร้างกิจกรรมชุมชน เช่นจัดงานตรวจสุขภาพฟันในชุมชนท้องถิ่น เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วม ห้าจุดสี่ การพัฒนาทักษะส่วนบุคคล เริ่มจากสร้างความตระหนักรู้แล้วนำไปสู่การตรวจฟันตัวเองเป็นประจำไม่ใช่แค่รู้ แต่ต้องมั่นใจและลงมือทำจริงๆ เช่นจัดตารางไปหาหมอฟันทุก หก เดือน ห้าจุดห้า การปรับทิศทางระบบบริการสุขภาพให้เน้นส่งเสริมและป้องกัน โดยทำให้สุขภาพช่องปากเป็นส่วนหนึ่งของสุขภาพ โดยรวมไม่ใช่แยกต่างหาก และนี่คือส่วนที่อาจถกเถียงได้ บางคนบอกว่ากฎบัตรนี้เก่าไปแล้ว สำหรับยุคดิจิทัลคุณคิดว่ามันยังใช้ได้จริงในไทยหรือไม่ การดูแลสุขภาพช่องปากควรคิดในมุมไหน ไม่ใช่แค่ฟันอย่างเดียวแต่เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตทั้งหมดเลยครับ มันเชื่อมโยงกับโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง NCDs อย่างแน่นแฟ้นเช่นโรคเบาหวานที่ทำให้เสี่ยงฟันผุและโรคเหงือกอักเสบมากขึ้นผู้ป่วยเบาหวานหลายรายไม่เคยตรวจช่องปากเลย ซึ่งเป็นจุดพลาดใหญ่ลองขยายให้เห็นภาพ ถ้าฟันผุไม่รักษามันอาจทำให้ติดเชื้อลุกลามไปยังส่วนอื่นของร่างกายได้ NCDs คือภัยใหญ่ที่กระทบค่าใช้จ่ายและชีวิตอย่างไร มันเป็นคลื่นยักย้ายที่ทำให้ค่ารักษาพุ่งสูงและเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ดังนั้นโครงการ สามอ หนึ่ง อาหารออกกำลังกายอารมณ์และนาฬิกาชีวิต ที่สสสสนับสนุนจึงเป็นเครื่องมือสำคัญช่วยคนไทยประหยัดเงินและสุขภาพ ตัวอย่างจริงๆจากคุณป้าวัย เจ็ดสิบ ปีที่เป็นเบาหวานมานาน สิบเจ็ด ปี แต่สามารถหยุดยาและลดน้ำหนักได้ถึง สี่สิบ กิโลกรัมด้วยการปรับอาหารเช่นกินผักและโปรตีนก่อนข้าวทุกมื้อออกกำลังกายสม่ำเสมอจัดการอารมณ์ผ่านการสวดมนต์หรือนั่งสมาธิและมีนาฬิกาชีวิตที่เป็นระเบียบ เช่นนอนตื่นตรงเวลานอกจากนี้ยังอัปเดตความคืบหน้าผ่านโซเชียลมีเดีย โดยให้ผู้ป่วยเจาะเลือดปลายนิ้วส่งผลตรวจอาหารแบบเรียลไทม์เพื่อเรียนรู้จากข้อมูลจริงปรับพฤติกรรมและวัดผลชัดเจนในระดับบุคคล ซึ่งช่วยให้เห็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง จากทั้ง เจ็ด ประเด็นเหล่านี้ สสส แสดงความมุ่งมั่นชัดเจนในการผลักดันงานด้านสุขภาพช่องปากให้เป็นสะพานเชื่อมสู่สุขภาวะโดยรวมพร้อมผลลัพธ์ที่วัดได้จริง แต่บอกตามตรงนะคำถามใหญ่ที่ค้างใจคือเราจะจัดการกับอิทธิพลของบริษัทใหญ่ที่แสวงกำไรเหนือสุขภาพได้ยังไง คุณเห็นด้วยกับแนวทางของสสส หรือมีไอเดียอื่นๆไหม มาคุยกันในคอมเมนต์เลยครับอยากฟังความเห็นจากทุกคนจริงๆ